บู๊ย แจ่วปลาแดกคุ้ย มะม่วงคุ้ย แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกเหนียวๆ ขึ้นไปเฮ็ดเวียกเนาะบัดนี้ เพิ่นมุงหลังคาอยู่เทิง ยื่นสังกะสีขึ้นไป เอาขึ้นมาเนี่ย เพิ่นสิมุง คืออีพ่อคำคืออีเทิง พ่อคำคืออีเทิงติดสังกะสีมุงสังกะสี โอ้ เจ้าคือสีเข้มแท้วะ เอาสู้สู้สู้ เมื่อยบ่พ่อคำคือ
เมื่อย โอ้ บ่ได้พักได้ผ่อน
นี่เนาะ นี่พวกนายช่างเพิ่นนั่งอยู่เทิงถ่ายิง นี่พ่อคำคือขนไม้สามสิบมัด อ่า มัดหนึ่งเก้าสิบพันกีบ สามสิบมัดก็สองล้านเจ็ดแสนกีบ